ยืนเลยนี่ใส่เกงลายดอกนะคะ เทไปเลยนะคะ อืม อุ้ยดี อุ้ยดี สวัสดีค่ะทุกคนพบกับปอศรีกับรายการปอศรีอะไรยังไงอีกแล้วนะคะวันนี้ปอศรีชวนทุกคนมาเข้าครัวเช่นเคยค่ะในช่วงแบบการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แบบนี้เนาะวันนี้กับเมนูเหลาเห็ดรวมทานคู่กับแซลมอนสดนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะว่ามีอะไรบ้างค่ะแน่นอนค่ะเรามีนี่เลยนะคะเป็นเห็ดรวมนะคะก็จะมีที่เป็นแบบเห็ดเอ่อเข็มทอง เห็ดโคนและเห็ดต่างๆนะคะเอาไปลวกในน้ำร้อนก่อนนะปอศรีก็จะคละคละอยู่ในนี้นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ เครื่องยำค่ะที่เป็นพวกผักเนาะก็จะมีใบสะระแหน่หอมแดงซอยนะคะถั่วฝักยาวมะเขือเทศนะคะนี่ปอศรีใช้มะเขือเทศทอยเช่นเคยค่ะ มะนาวค่ะนี่ปอศรีบีบไปแล้วนะคะทิ้งเปลือกไว้ในนี้เลยนะเพราะว่าปอศรีจะใช้ไปทั้งเปลือกด้วย น้ำตาลมะพร้าวนะที่ละลายแล้วเรียบร้อยนะคะ ปลาร้าค่ะอันนี้ปอศรีใช้ของตำมั่วเช่นเคยเนาะ พริกกระเทียมค่ะตำแบบหยาบๆนะคะตำแบบไม่ต้องละเอียดมากนะคะเพราะเราทำเป็นเหลาเนาะแล้วก็ อันนี้ค่ะเม็ดกระถินนั่นเองเอาไว้โรยนะคะแล้วก็แซลมอนค่ะเดี๋ยวปอศรีมาให้ดูตอนที่ปอศรีจัดจานเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะอย่างแรกเลยค่ะ เราลง พริกกระเทียมเราโขลกหยาบๆไว้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้ปอศรีใช้ทั้งเป็นพริกจินดาแล้วก็ พริกขี้หนูสวนนะคะ น้ำปลาร้าค่ะคุณขา ของตำมั่วเนี่ยปอศรีชอบมากเลยนะเพราะว่าแบบ คนนัวแบบกรุบๆอ่ะคือใช้มาหลายยี่ห้อแล้วนี่คือที่สุดเลยนะคะ สองทัพพีค่ะ อ่า น้ำตาลมะพร้าวอ่ะ ละลายแบบกรุบหนึ่งแล้วมันมีแบบอันไม่ละลายด้วยก็ใส่ไปสักสามช้อนโต๊ะแล้วกันค่ะ มะนาวทั้งหมดเลยนะคะ นี่ปอศรีใช้ประมาณสามลูกนะคะ นี่ ยืนเลยนี่ใส่เกงลายดอกนะคะ อืม กลิ่นนั่นคือแบบดีนะฮะ และตามด้วยผักทั้งหมดนะคะ ซึ่งวันนี้ปอศรีจะไม่ใช้น้ำปลานะเพราะว่าตัวน้ำปลาวันนี้ก็แบบนัวอยู่แล้ว นะคะ เราก็ใส่เห็ดทั้งหมดเลยค่ะเทไปเลยนะคะ นี่อุ้ย มันน่าทานมากคุณมันมีสีขาวที่เป็นของเห็ดเนาะตัดกับสีแดงมะเขือเทศแล้วก็สีเขียวของถั่วฝักยาวกับ ตัวใบสะระแหน่ด้วยเดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนเนาะ แทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเพราะว่าแบบ น้ำปลาร้ามันช่วยทำให้ทุกอย่างมันอร่อยอยู่แล้วนะคะ อืม อุ้ยดี อุ้ยดี อืม เดี๋ยวเรามาจัดจานกับแซลมอนที่ปอศรีลงถาดแล้วนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ อ่าและและนี่ก็คือแซลมอนที่ปอศรีวางในถาดแล้วเนาะก็ทานคนเดียวเนาะก็แบบไม่ต้องเยอะมากนะคะแบบเขาเรียกว่าพอมีพอกินแล้วก็เทตัวน้ำเหลาลงไปเลยนะทุกคนเนาะ นี่เทไปรอบๆ หลังจากนั้นนะทุกคนเนาะเราก็จะโรยเม็ดกระถินเราลงไปนะคะ เพิ่มความน่ารับประทานให้กับเมนูนี้ทุกคนเนาะ เสร็จแล้วนะทุกคนกับเมนู เหลาเห็ดรวมกับแซลมอนนะนี่เลยให้ดูใกล้ๆนะฮะ น่าทานมากๆเลยนะเดี๋ยวเรามาทานไปพร้อมๆกันเนาะ รสชาตินะคะก็ชิมแล้วเนาะก็แซ่บนัวอยู่นะฮะ แต่ละเริ่มต้นที่เห็ดค่ะนี่เนาะ เอาไปลวกก่อนนะคะ อืม อืม แล้วก็ แซลมอนจ้ะ นี่ซื้อมาเมื่อวาน อืม เอาราดเลยค่ะ มันดีมากเลยอะให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ เห็ดอ่ะ ไม่ทานคนเดียวน่าจะหมดเนาะ คือปอศรีใช้ปลาร้ามาแบบหลายยี่ห้อแล้วเนาะแต่ที่ชอบแบบที่สุดเลยของตำมั่วนะคะเพราะว่าส้มตำของที่ร้านตำมั่วเองอ่ะเขาก็อร่อย คิดว่าทานหมดนะวันเนี้ย ทานคนเดียวนะคะ แน่นอนครับคุณโกเซ่ไม่ทานด้วย เพราะว่ามันเผ็ดเนาะ ประหนึ่งแบบเหมือนกินตำถั่วเหมือนกันนะเพราะถั่วฝักยาวมันก็รสเนี่ย เนี่ยเธอ นี่ แล้วก็หยิบแซลมอนวางข้างบนก็ได้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็แบบ อืม อืม โอ้ยเผ็ด กินไปค่ะ อยู่บ้านแบบนี้แต่ละคนทำทำอะไรกันบ้างเลย ดู Netflix นี่ปะ ช่วงนี้แบบมีซีรีส์อะไรนะดูแนะนำได้ไหมคะ ปอศรีแบบดูเรื่องแบบ Design Survival อยู่แบบดีมากๆเลย ต้องถุยกินปะเนี่ย อืม อืม ทำง่ายๆนะทุกคนนะ กินไปเลยค่ะ ผักปลา ช่วงนี้คอนเทนต์เที่ยวๆมันก็ไม่มีอะเนาะเราก็ต้องแบบเที่ยวในครัว หมดละ แซลมอนแล้วก็มาคลุกแบบน้ำ น้ำเหล่าน้ำปลาร้าของเรานะฮะ แล้วก็ โรยกระถินเพิ่มนิดนึงดีกว่า เป็นแซลมอนนะฮะ นี่มันก็จะมีความแบบ เม็ดกระถินเม็ดอะไรติดอยู่ในแซลมอนนะทุกคนนะแล้วก็แบบ อืม อืม จะกินคนเดียวน่าจะหมดอ่ะ เราจะทานไปด้วยกันจนหมดนะทุกคนเนาะ ยังไงก็ปอศรีขอฝากรายการปอศรีอะไรยังไงทาง PorsriChannel ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจปอศรีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่กับ อี พี หน้าเนาะบ๊ายบายจ้า กินต่อ อย่าให้เหลือ นะฮะ ไปแล้วเนาะ